ปรารถนารสกุหลาบ บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 ห้ามคัดลอกเนื้อหาหรือดัดแปลงไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ตอนที่ 7 น้องเมียมึงนี่สวยใช่เล่น ไอเสียหน้าหื่นพุงใหญ่พูดยิ้มยิ้มกับสุชาติ เสียให้ผมเท่าไหร่ครับ ให้กูลองของก่อนดีวะ สดไหมวะ สดครับ เมียผมห่วงมันยิ่งกว่าไข่ในหิน รับรองเสียได้ไปมีแต่ขึ้นสวรรค์ เสียสมรักหัวเราะจนพุงกระเพื่อม จริงหรือวะ งั้นกูหักหนี้ที่มึงติดไว้ 50% ก่อน และถ้าเด็ดจริงๆค่อยมาว่ากันอีกที เสียสมรักหยิบยาเพิ่มสมรรถภาพเข้าปาก ชายวัยกลางคนตัวสั่นทำเสียงคราง โอ้ย แค่คิดก็ขึ้นแล้วเว้ย ทุกคนในห้องหัวเราะชอบใจ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ อ้าวลืมไม่เล่นสักหน่อยเหรอ เดี๋ยวอ้วให้เด็กจัดให้ ไม่ล่ะครับ ผมมีธุระต่อ ธุระเหรอ เออ ไปเถอะ ขอบคุณครับ สุชาติเดินออกไปด้วยความสบายใจ พวกมึงตามมันไป เผื่อมันหนี ครับเสี่ย พนิสุภาและลูกน้องมาถึงจุดหมาย พิทักษ์ให้ลูกน้องดูลาดเลาแล้วมารายงาน ด้านนอกเป็นร้านอาหาร แต่ที่จริงแล้วคือบ่อน ต้องอ้อมไปข้างหลังครับ มีคนของมันเฝ้าอยู่หน้าประตูประมาณ 5-6 คน งั้นเราบุกเลย ฉันไม่อยากรอมงคล พนิสุภาลุกขึ้น แต่พิทักษ์รั้งไว้ คุณนิดรออยู่ที่นี่ดีกว่า ไม่ ฉันจะเข้าไปช่วยพิมพ์ด้วยตัวของฉันเอง เห็นสายตาของพนิสุภา พิทักษ์ก็คงห้ามไว้ไม่ไหว แต่เราต้องมีแผน ฉันคิดไว้แล้ว ขอมีดฉันหน่อยสิ คุณนิดจะทำอะไร ไม่ถึง5 นาที พิทักษ์ก็ได้คำตอบ แม้จะคัดค้าน แต่ก็คงเปล่าประโยชน์ พนิสุภาไม่ฟังเขา เธอเดินตรงไปหน้าพวกนั้นแล้วล้มลง ทุกคนวิ่งเข้าหาเธอ คุณ พนิสุภาทำตาปรือ ฉันหายใจไม่ออก ว่าแล้วก็ปลดกระดุมเสื้อออก 2-3 เม็ดรวด พวกนั้นตกตะลึงกลืนน้ำลาย เพราะมัวแต่สนใจกับทรวงอกแสนน่าสัมผัสจึงไม่ทันสังเกตว่าภัยเข้าใกล้ดังมือมัจจุราช โอ๊ย คนของพิทักษ์ล็อกคอพวกนั้นแล้วลากไปอีกด้าน จับพวกนั้นถอดเสื้อผ้าผูกติดไว้ด้วยกัน อย่างน้อยก็ไม่มีใครต้องบาดเจ็บ พิทักษ์ยิ้มกับคำพูดของเจ้านาย รีบเข้าไปช่วยคุณพิมพลอยเถอะ คราวนี้แหละที่เธอต้องต่อสู้จริงๆ และต้องมีใครสักคนบาดเจ็บ และคนเจ็บต้องไม่ใช่พวกเธอ พิมพลอยหมดแรงหลังจากทุบผนังและประตูห้องพร้อมแหกปากร้องให้คนช่วยสุดชีวิตก็ไม่มีใครมาช่วยระเบียงถูกล็อกจากด้านนอก ไม่มีทางหนีหล่อนดื่มน้ำจนหมดขวดนั่งคิดหาทางหนีอีกรอบก่อนต้องสะดุ้งแล้วมองไปที่ประตู สวยจริงๆมาสนุกกับพี่นะจ๊ะ ไอ้เสี่ยลามกไอ้หัวล้านปล่อยฉันนะ เสี่ยสมรักมองตาขวางมึงนี่ชักจะหลอมปาม เสี่ยสมรักปลดเข็มขัดตวัดใส่ร่างพิมพลอย โอ๊ย โอ๊ย พิมพลอยทรุดลงกับเตียงหล่อนเจ็บไปทั้งตัว กูจะทนุถนอมมึงหน่อยแต่คงไม่ต้องแล้วนะปากดีจริงๆมาเน่ ไอเสี่ยหืนลากพิมพลอยขึ้นเตียงฉีกเสื้อผ้าออกจนขาดวิ่น ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย พิมพลอยยังมีแรงหล่อนตะกุยหน้าไอเสี่ยหืนถีบและเหวี่ยงหมัดใส่ แต่เสี่ยหืนไม่ปราณีชกท้องพิมพ์แรง มันชกติดกันสองครั้งพิมพลอยตัวงอแค่เสียงเปล่งยังไม่ออก ฤทธิ์เยอะก็ต้อง เฮ้ยพวกมึงเป็นใคร พิทักษ์ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขากระโดดถีบไอ้ร่างยักษ์จนหงายหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บผู้คนแตกตื่นพนิสุภากระชากคอถามหาพิมพลอยจากไอ้ยักษ์ บอกกูมา ไอ้ยักษ์กลอกตาท้าทายความอดทนของพนิสุภามีจำกัดซะด้วย มีดที่ได้มาจากพิทักษ์ได้ใช้งานมีดกรีดไปที่ใบหน้าไอ้ยักษ์จนมันร้องโหยหวน บอกกูมาถ้าไม่บอกมึงได้ตาบอดแน่ อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองห้องริมสุด พนิสุภารีบวิ่งขึ้นมาบนชั้นสองเจอลูกน้องของเสี่ยสมรักแต่พวกนั้นก็วิ่งผ่านหน้าเธอไปเพราะคิดว่าเป็นลูกค้าในบ่อน วิ่งมาจนสุดทางเดินเจอลูกน้องสองคนยืนคุยกับไอ้เสี่ยสมรัก กูได้ยินเสียงปืน พนิสุภาคว้างมีดออกไปสุดแรง โอ้ย เสี่ยสมรักถูกมีดปักที่ไหล่พนิสุภารีบวิ่งใส่ลูกน้องร่างยักษ์พวกมันชักปืนขึ้นแต่ไม่เร็วเท่าปลายเท้าที่ยกขึ้นเตะปลายกระบอกปืนจนหล่นไปไกล พนิสุภาตวัดปลายเท้าเตะก้านคอได้อย่างสวยงามไม่เสียแรงที่เป็นนักกีฬาเทควันโดสมัยเรียน อ๋อ แล้วกระชากมีดออกจากไหล่ไอ้เสี่ยหืน ปักลงจนมิดด้ามไปยังอกของลูกน้องอีกคน พนิสุภามองร่างทั้งสามที่นอนดิ้นอยู่บนพื้นด้วยหางตาแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปกลับไม่เจอพิมพลอย ตายซะเถอะ เฮ้ย ดีที่พนิสุภาหลบทันคว้าเอวเล็กและปัดแจกันให้หลุดจากมือคนที่หมายเอาชีวิตตนเอง หล่อนจะฆ่าฉันเหรออุตส่าห์มาช่วย พี่นิด พิมพลอยพลิกกายกอดพนิสุภาแน่นหล่อนร้องไห้โฮ มันทำอะไรหล่อนเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นและร่องรอยบนแก้มนวลปลุกไฟโกรธในตัวพนิสุภา ฉันจะฆ่ามันพนิสุภาหยิบแจกันที่หล่นพื้นเดินไปหาเสียที่นอนร้องอดโอยอยู่บนพื้น มึงกล้าทำผู้หญิงของกูมึงต้องตาย อ๋อ ไอเสียหืนสลบทันทีที่แจกันทุบลงศีรษะเลือดไหลเป็นทางจังหวะนั้นสารวัตรมงคลเข้ามาพอดีเขาห้ามเพื่อนสนิทไม่ทัน ได้แต่ห้ามไม่ให้ทำร้ายคนเจ็บเพิ่ม ใจเย็นไอ้นิดเดี๋ยวมันตาย ตายได้ก็ดีคนเร็วๆแบบมันพนิสุภารีบหาผ้ามาคลุมกายพิมพลอยไว้ แกออกไปรอข้างนอกก่อนเดี๋ยวฉันให้คนพาไป พิมพลอยได้รับการปฐมพยาบาลอยู่ที่รถพยาบาลโดยมีพนิสุภายืนกุมมืออยู่ข้างๆพิมนึกว่าพิมจะ ไม่ต้องพูดแล้วเรื่องมันผ่านมาแล้วเหลือก็แต่ต้นตอที่ทำให้หล่อนต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ใครเหรอคะพี่นิดมีศัตรูที่ไหนเหรอคะมันถึงมาเล่นงานพิมพ์ ไอ้สุชาติผัวเก่าหล่อนนั่นแหละ คนฟังหน้าซีด พิมพ์ขอโทษค่ะ ขอโทษเรื่องอะไรหล่อนไม่ใช่คนผิดซะหน่อยกลับบ้านค่อยคุยกันเรื่องนี้ ค่ะ กลับมาที่บ้านพนิสุภาสั่งคนเฝ้ายามตลอด24ชั่วโมงทั้งยังให้พิทักษ์ตามสุชาติให้เจอ ฉันให้คนตามล่าไอ้สุชาติละ ค่ะ ทำไมเงียบไปมีอะไร พิมพ์ไม่ค่อยสบายใจ มันเคยมาที่นี่แต่พิมพ์ขู่แล้วก็ไล่มันไปแล้ว มันมาทำไม ขอเงินค่ะพิมพ์ไม่ได้ให้ไปนะคะพิมพ์ไล่มันไป หล่อนน่าจะบอกฉันจะได้จัดการให้สิ้นซากหล่อนรู้ไหมฉันใจหายแค่ไหนตอนที่หล่อนถูกจับตัว พิมพ์ก็เหมือนกันค่ะ พิมพ์กลัวว่าจะไม่ได้เจอพี่นิดอีก พิมพ์พลอยขยับเข้าหาหล่อนซบหน้าลงกับอก คืนนี้พี่นิดต้องกล่อมพิมพ์นะคะ พิมพ์นอนไม่หลับแน่ๆได้ทีพิมพ์พลอยก็ขออ้อนหน่อย ได้สิพนิสุภารู้ความหมายดี ฉันจะกล่อมให้หล่อนนอนหลับฝันดีตลอดคืนเลย พิมพ์พลอยยิ้มเขินกับสายตาที่มองมาด้วยดวงตาเป็นประกายหล่อนแงนหน้าจูบที่คางก่อนไล่ไปหาแก้มพนิสุภาประทับริมฝีปากที่หน้าผากไล่ต่ำมาที่แก้มพนิสุภาและพิมพ์พลอยเข้าออกสถานีตำรวจเกือบทุกวันต้องให้ปากคำจนพนิสุภาเหม็นขี้หน้าเพื่อนสนิท เมียแกนี่สวยทุกคนเลยนะ ไอ้อัปมงคล อะไรนี่ฉันชมนะ ว่าแต่คนนี้จริงจังเหรอไม่เคยเห็นห่วงใครเท่านี้พนิสุภาตอบในลำคอพร้อมพยักหน้า เอาจริงเว้ย เออ แกก็เหมือนกัน เมื่อไหร่จะแต่งงานวะ โอ้ยหาเมียยังไม่ได้เลย ว่าจะอยู่เป็นโสด เสืออย่างแกโสดก็ใช่ว่าจะไม่มีพวกเด็กมาคลอเคลีย นั่นพิมพ์มาละ ฉันกลับก่อนนะ ไม่มีอะไรต้องสอบปากคำแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว พิมพลอยเดินเข้ามาแตะแขนพนิสุภา ขอบคุณคุณพิมพ์มากๆนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ หิวหรือยังไปหาอะไรกินไหม พนิสุภาเปลี่ยนโหมดกระทันหัน จนมงคลตกใจ อีเลี่ยนวะเสียงหวานเชียว ฉันหลอน ไอ้อัปมงคล ไอ้อัปมงคลจะไปไหนก็ไปเลยไป เออ หมดประโยชน์ก็เงี้ย พนิสุภาหัวเราะเดินควงพิมพลอยขึ้นรถ ระหว่างกินข้าวพนิสุภาได้รับโทรศัพท์จากพิทักษ์ เธอนั่งฟังเขารายงานนิ่งๆ ดีมาก สิ้นซากแล้วนะ พิมพลอยเงยหน้า ขอบใจมาก พูดจบก็กดวางสาย อะไรหรือคะ ไม่มีอะไรหรอก เสร็จจากกินข้าวแล้วไปซื้อของที่ห้างกันไหม เครื่องสำอางกับพวกเสื้อผ้าลดราคาตั้ง 50% เลยนะ ไปค่ะ พิมพลอยตาเป็นประกาย แต่ต้องมีของแลกเปลี่ยน พิมพลอยพูดต่อเอง คนหื่นเชอะคืนนี้ฉันจะจัดให้เดินไม่ไหวเลยนะ บ้า สุชาติคงไม่มีทางได้เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของเธอและพิมพลอยอีกนับตั้งแต่วันนี้ พนิสุภามีวิธีกำจัดคนแบบที่เอื้อวิริยาการทำ ตอนจบ พิมพลอยอยู่บนเตียงกำลังชื่นชมกับเสื้อผ้าและเครื่องสำอางใหม่ที่เพิ่งได้มาจากห้างวันนี้ พี่นิดพิมพ์ทาสีนี้สวยไหมคะ พิมพ์ไม่เคยทาสีนี้เลย หล่อนทาสีอะไรก็สวยหมดนั่นแหละ แม้จะพูดหน้านิ่งๆ แต่พลังทำลายช่างร้ายแรง พิมพ์พลอยแก้มแดงไปถึงหู น้ำหอมยี่ห้อนี้หอมมากเลยค่ะ ถ้าราคาเต็มพิมพ์คงไม่ซื้อ ขนาดลดครึ่งราคายังแพงอยู่เลย ถ้าขวดนี้หมดฉันจะซื้อให้ใหม่ แหม รู้ค่ะว่ารวย เอาใจเมียหน่อย เพราะเมียต้องเหนื่อยเอาใจฉันตอนกลางคืนอยู่เรื่อย ไว้ พิมพลอยไม่ทันตั้งตัว หล่อนถูกพนิสุภากดลงเตียง สายตาหวานเชื่อมบอกความหมาย พิมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่ต้องหรอก กลิ่นกายหล่อนนี่แหละหอมที่สุด พนิสุภาก้มลงจูบหล่อนอย่างอ่อนหวาน และแลเล็มลงไปเรื่อยๆ ไม่นานก็ปลุกเร้าอารมณ์พิมพลอยได้ หล่อนสั่นระริกกำลังจมดิ่งไปกับจูบ ที่ทั้งอ่อนหวานและร้อนแรงไปในเวลาเดียวกัน มือน้อยลากไปตามเนื้อตัวของพนิสุภา หล่อนปลดอาภรณ์ได้เร็วราวสายฟ้า ไม่นานทั้งสองก็เปลือยเปล่าดุจเดียวกัน มีความสุขไหม พนิสุภากระซิบข้างหู ปากเล็มใบหูเล่น พี่นิด หล่อนเสียววาบขึ้นอีกรอบ คืนนี้ไม่ต้องนอนหรอกเนาะ อ๋อ เจอรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เข้าไป พิมพลอยก็คงต้องยอม ก็หัวใจหล่อนมีแต่พนิสุภาเพียงคนเดียวเท่านั้น แม้เริ่มแรกจะแสนเกลียด ก็พนิสุภาน่ะร้ายใช่ย่อย แต่ความปรารถนามีพลังมากมาย ทำให้หล่อนได้รับและลิ้มรสความหวานจากความรักที่มีกลิ่นกุหลาบลอยอวนอยู่ในหัวใจ คงต้องขอบคุณไปยังพงปนดด้วย ที่ทำให้หล่อนเจอคนที่หล่อนรักจริงๆ จบบริบูรณ์